งานใหญ่โม อมีนาเตรียมขอแม่ทำสารคดีแตงโม วันที่ 24 เมษายน ถือเป็นวันครบรอบ 2 เดือนที่แตงโม ภัทรธิดาเสียชีวิต แต่เพื่อนๆและแฟนคลับยังคงรำลึกถึงเธอเสมอ และอยากให้เธอได้รับความยุติธรรม โดยเฉพาะโม อมีนา เตรียมงานใหญ่จะทำสารคดีชีวิตแตงโม เพื่อเป็นการรำลึกถึงด้วย เวลาผ่านไปกว่า 2 เดือนเต็มกับการจากไปของแตงโม ภัทรธิดา แต่ทุกคนยังคงรำลึกถึงเธอ และอยากให้เธอได้รับความยุติธรรม โดยเมื่อวันที่ 26 เมษายน จะมีการแถลงข่าวปิดคดีนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้ง ด้านโม อมีนาได้เปิดใจว่า ตอนนี้อยากทำสารคดีผู้หญิงที่ชื่อว่าแตงโม โดยโม อมีนาบอกว่าหลังจากมีการพูดคุยกับแอนนาได้ตกผลึกกันว่าจะทำสารคดีแตงโม โดยแอนนาเป็นคนต้นคิดเสนอไอเดีย พอมาปรึกษากันว่าอยากทำสารคดีของผู้หญิงที่ชื่อแตงโม ซึ่งเราก็เห็นด้วย ก็เลยอยากมีพล็อตเรื่องราวตัวอย่างเหมือนเอมมี่ไวท์เฮาส์ที่จะเป็นแบบนั้นและมันไม่ใช่งานง่ายๆ มันคืองานใหญ่มากๆ และต้องใช้ระยะเวลาในการทำ เนื่องจากต้องรวบรวมฟุตภาพต่างๆของแตงโม ตั้งแต่เด็กจนโตกระทั่งทำงาน รวมถึงเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่คนอื่นไม่เคยรู้ อยากให้ทุกคนดูสารคดีชีวิตของแตงโม รู้ว่านี่คือผู้หญิงที่ชื่อแตงโม ซึ่งโม อมีนาบอกว่าเธอไม่มีสปอนเซอร์จากที่ไหน เพราะอยากทำก็ทำด้วยใจจริงๆ ทำเพื่อระลึกถึงพี่เลย อยากทำเพื่อเก็บไว้ คาดการไว้ว่าอยากจะให้เผยแพร่ออกมาพอดีกับวันครบรอบ1 ปี เพราะเป็นงานใหญ่ และที่สำคัญต้องได้รับความร่วมมือกับคุณแม่ของแตงโม เตรียมบอกกล่าวขออนุญาตให้เป็นกิจจลักษณะ อยากให้คุณแม่อนุญาต เพราะแม่ก็ถือว่าสำคัญกับการทำสารคดีเรื่องนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ